อ้าว สวัสดีครับพี่น้องเซียนเตาทั้งหลาย มื้อนี้พ่อใหญ่กะตาพารู้ก็เอาถ่านออกอีกแล้วเด้อ มื้อนี้เด้อ สิให้พี่น้องเบิ่งถ่าน ผู้ละถ่าน เครื่องหมายสัญลักษณ์ฮิวมิกพัดตาคินแมน ผู้ใดถ่านก็ได้พี่น้องเอ้ย บ่แม่นถ่านธรรมดา ถ่านคินแมนนี่นี่
คุณภาพ
โอ้ย ถ่านคุณภาพแหละ คินแมนของคุณภาพพี่น้อง เบิ่ง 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 โอ้ย สุดยอด สุดยอดแห่งถ่าน ได้ประมาณ 40 กว่าสอบพี่น้อง มื้อนี้ 40 กว่าสอบ เตาก็บ่ใหญ่ดอก เตาก็ได้ 2 คูณ 3 ตัวนี้หันเตานี่ 2 คูณ 3 พี่น้อง ยังขยายบ่แล้วอยู่ ถ้าขยายแล้วนี่สิห่วย 50 สอบเลยพี่น้อง คนเอาถ่าน คนเอาถ่าน จากการขยายเตาพี่น้องเอ้ย จากเตาได้ 15 สอบ ขยายมาสี่เทื่อ ห้าเทื่อ ได้ 40 สอบพี่น้อง และคาดว่าสิได้อีก 50 สอบ เตาต่อไปนี่พี่น้อง สิขยายออกตอนเฮาเอาถ่านขึ้นแล้วนี่แหละ เฮาก็ขุดออกมาเรื่อยๆ ขุดออกมาเรื่อยๆ เฮาก็ได้ พุ้นน่ะ โว้ มาเบิ่งดู มาเบิ่งดู พุ้นน่ะครับพี่น้อง ขนาดขี้ปวกยังเป็นถ่านพี่น้อง สุดยอดแห่งเตาโอบดินของพ่อใหญ่กะตา ปาด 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 คืออัศจรรย์เถอะวะ แสนมหัศจรรย์ ขี้ถ่านยังเป็นปวก ขี้ปวกยังเป็นถ่าน ปาด พี่น้อง ขนาดขี้ปวกนี่นี่พี่น้อง ความกล้าความแข็งของเตาโอบดินพี่น้อง เพราะฉะนั้นอย่าลืม อย่าพลาด อย่าเสียโอกาสเด้อ ติดตามเบิ่งพ่อใหญ่กะตา พ่อใหญ่กะตาเด้อ สิพารู้พาเฮ็ดเตาโอบดิน เตาโอบดินนี่เฮาโอบเทื่อนึงแล้วมันก็สบายพี่น้อง เวลาเปิดเฮาก็เปิดน้อยๆ เปิดพอเอาถ่านขึ้นเอาไม้ลง เฮาบ่ต้องไปเปิดเบิดเตา บ่ต้องเสียเวลาอีกหลายเทื่อ แต่เพียงเฮาสิขยายเตาให้มันใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆ เฮาก็เปลี่ยนผนังเตาไปเรื่อยๆ มันก็สิมีความทนทาน ความแข็งแรงอยู่ตลอดเวลา ครับ วิธีเจาะฮูไฟฮูแปวสิเฮ็ดให้เบิ่งนำอีกเทื่อนึงเด้อพี่น้องเด้อ แล้วจากการตรงนี้ซะก่อนอยู่ ตอนนี้ยังเอาถ่านอยู่ เขายังเอาถ่านพี่น้อง เขายังคนเอาถ่านอยู่นะ ถ่านแต่ละก้อนพี่น้องเอ้ย จนได้ทับเอา
พูนพูนเบิ่งในไฟพูนบัดนี้
คนเอาถ่าน เบิ่งพี่น้อง ขนาดเอาวางใส่ดินจุดนี่นี่พี่น้อง พุ้นน่ะ วางใส่ดินจุดนี่นี่ บ่ได้ใส่เตา ใส่เตานี่เบิ่งเอา เปลวไฟเขียวเย้าๆ แล้ว อันนี้ทดสอบ ทดสอบ ทดสอบความกล้า เบิ่ง เบิ่งพี่น้องเบิ่งพุ้นน่ะ ถ่านแต่ละก้อนละด้วน คนเอาถ่านพี่น้อง คนเอาถ่าน ถ่านคุณภาพสูงจากเตาอบดินพ่อใหญ่กะตาพารู้ จั่งใดก็ฝากแหน่เด้อพี่น้องเด้อ เซียนเตาทั้งหลาย มีหยังที่ดีๆ ก็บอกแน่ อันนี้บ่แม่นเซียนเด้ นี่เป็นช่างสมัครเล่น เคยเฮ็ดมา หาก็เฮ็ดในเตาในถ่านมานี่ประมาณ 21 ปีแล้วพี่น้อง 21 ปีที่เฮ็ดนำถ่านมานี่ ตั้งแต่ พ.ศ. 2540 กว่าพุ้นละ แต่เฮ็ดทีแรกก็ล้มลุกคลุกคลานไปหั่นละวะ ลองผิดลองถูกมาหั่นแหละ เอาความผิดพลาดเป็นอาจารย์พี่น้องเอ้ย เลยแก้ได้แก้มือได้ จนมาถึงทุกวันนี้ครับ เตาก็บ่ได้ใหญ่เด้ แต่มันหักได้หลาย เฮ็ดถูกวิธีบ่หรือผิดวิธี ผมก็ยังบ่ฮู้อยู่ตอนนี้ก็ได้ แต่รู้ว่ามันได้ถ่านหลาย ถ่านแข็งกว่าเก่า กล้ากว่าเก่าอีกพี่น้อง โห เบิ่งถ่าน โอ้ย มีแต่อันคักๆ พี่น้องเอ้ย สุดยอด สุดยอด อยากให้พี่น้องมาชมมาเบิ่งนำเด้ แต่ขนาดขี้ปวกยังเป็นถ่านพี่น้องเอ้ย ความแข็งกล้าของถ่านของเตานะ ขี้ปวกนี่ ขี้ปวกในใส่ไม้ต้นไม้นะครับ เป็นถ่านเสยนะครับ ไม้เฮา ไม้แต่ละอันละชิ้น สุดยอดแห่งถ่านนะพี่น้องเอ้ย ได้ 40 กระสอบเตานี่นะ แต่เตาต่อไปก็สิเพิ่มขึ้นอีก 10 กระสอบตามการขยายเตาหม่องเฮาเจาะหั่นแหละ นี่แหละ รอบต่อไปเฮาก็สิได้เจาะ ขุดลงอีก ขยับออกมาใส่ริมเตาทางนอก ขุดออกมาใส่ริมเตาทางนอก แล้วเฮาก็เอาดินขึ้น เฮาก็เอาฟืนลง แล้วเฮาก็โบกปิดไปให้มันท่อกัน มันก็สิใหญ่ขึ้นพี่น้อง มันก็สิใหญ่ขึ้น เนี่ยวิธีขยายเตาถ่านให้ได้ถ่านหลาย ส่ำนี้ก่อนเนาะครับเนาะ จั่งใดก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์นี่เด้อ เป็นกำลังใจให้พ่อใหญ่ ได้หาความรู้ดีๆ มาฝากพ่อแม่พี่น้อง เอาสิ่งใดดีๆ ก็สิได้หา สิได้ซอกมาให้ฮู้ให้เห็น ปาด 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 แม่นหยังอันนี้ แม่นหยังอันนี้ ปาดโธ่ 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 ท่อนละสอบพี่น้อง ท่อนละสอบ ปาดโธ่ ท่อนละสอบ ท่อนละสอบ ปาดโธ่ ถ่านเตาดินพ่อใหญ่กะตาพารู้พี่น้องเอ้ย สอบ ท่อนนี้ได้สอบหนึ่งพอดี ท่อนนี้ฮะ พุ้นละ สุดยอดแห่งถ่านเลยพี่น้อง ปาด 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 เตานี่มันคือโพดแท้สู เตานี่เพิ่นเฮ็ดโพดแท้สู พากันเฮ็ดแล้วบ่เสียพอบาทนี่ เฮ็ดทุนลงทุนนี่ก็ได้นี่ <laughs> ปาด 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 บ่ ความสูญเสีย ความสูญเสียในเตา ความสูญเสียในเตา บ่ได้เสียพอบาท พี่น้องเอ้ย
มันมักเนื้อครับ มันเพียง
เบิ่งพี่น้องเอ้ย ถ่านแต่ละก้อนละต้นละลำ พี่น้องเอ้ย ขนาดต้นส่ำคุถังคุดำนี่ก็ยังเป็นถ่านเบิด
ลำละศอกบ่
เออ นี่คือผลงานของเตาโอบดิน พี่น้องเอ้ย เตาดินเตาโอบของพ่อใหญ่กะตาเนาะ ว่าสิหยุดให้ ว่าสิหยุดไลฟ์ แล้วเข้าไปแฮงขนขึ้นมา ขนขึ้นมา ยังบ่ทันได้เคิ่งเลยนี่พี่น้อง นึกว่ามันสิเบิดซะดอก ว่าซ่องมึงในเตาแล้วยังเลียนยืนเจ็บเหมือนทหารรัสเซียอยู่ ปาดโธ่ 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 เออ อันนี้หาโตใหญ่ๆ ใหญ่ที่สุดนี่บ่อยากสุดปานใดพี่น้อง ลืมบอกอันลูกทีมเพิ่นให้ฮองไม้ขึ้น ถ้าไม้ใหญ่เฮาต้องฮองขึ้นจากพื้นอย่างน้อย 10 เซนพี่น้อง ฮองขึ้นเฮ็ดหยังว่าติ ฮองขึ้นเพื่อให้อากาศลอดพื้นได้ ให้ความร้อนลอดพื้นฟืนได้ ให้มันก็สิได้เป็นถ่านเบิด ถ้าเฮาบ่ฮองขึ้นนี่ถ่านก้อนใหญ่นะ ความร้อนเข้าบ่ทั่วถึง มันก็เลยเป็นไม้เป็นส้นถ่าน เพราะฉะนั้นพี่น้องผู้ใดเอาไม้ใหญ่ๆ ลงนี่ก็ฮองเด้อพี่น้องเด้อ ฮองขึ้นจักเอากำปั้นเข้าหลมนั่นแหละ ถ้าหลมกำปั้นแล้วเป็นถ่านเบิด บ่มีคำว่าเป็นส้น อากาศและความร้อนมันเข้าทางใต้ได้ ส่ำนี้ก่อนเนาะ สวัสดีครับ